สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมีตัวเกรียนๆคล้ายๆในช่วง Perfect หรือว่า NP สายดันบ้านมาขาย มันคือ Lone Druid สายไอเทม 3 ชิ้นครับ ตัวมันเล่นง่ายมากเลยเพราะใช้ไอเทมแค่ 3 ชิ้นก็เล่นได้เลย แล้วก็ตัวมันถึกตายยากมาก ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็กดไปร่างแล้วหัวหน้าอีกฝั่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงบ้างสำหรับใครที่ rank ไม่เยอะนะครับเอาตัวนี้ไปไต่ rank ผมว่าสบายมากเพราะตัวแม่งโคตรเหี้ยเลย จริงแล้วสถิติเนี่ยบอกว่า Lone Druid ใน rank สูงๆเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ win rate แค่ 48%แต่พลังฮีโร่เนี่ยเราพอจะได้เห็นกันบ้างแล้วใน TI นะครับแมตช์ TI ที่ผมดูเนี่ย Lone Druid แม่งโหดมากฆ่าแทบไม่ได้นะครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายด้วย เพราะว่าตัวมิติอันใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ Lone Druid เนี่ยเล่นตัวพ่อเป็นหลักนะครับ ใช้ตัวลูกเนี่ยไว้คอยป่วนไว้คอยแท้งมากกว่า แล้วก็ไอเทมก็ใช้แค่ 3 ชิ้นทำให้ตัว Lone Druid เนี่ยเก่งไวมากนะครับคล้ายๆอาเคมิสเลยคืออาเคมิสออกของใน 6 ช่องได้ไวดูว่าส่วน Lone Druid 3 ช่องอุ้มแม่งเก่งเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูความแสบของแต่ละช่วงเวลาในเกมของฮีโร่ตัวนี้นะครับ ช่วง lane phase ก็เก่งเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเหมือนมี 3 ต่อ 2 เลย ตัวหมีแล้วก็ตัวพ่อรุมกันเนี่ย deny ง่ายแล้วก็เอา last hit ง่ายด้วยครับ ส่งตัวหมีไปตี แล้วเราตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็กดดันได้โคตรโหดเลย gameplay เกมนี้ก็จะเป็น gameplay ของผมเองนะครับใน rank 2,000 กว่าๆนะไม่ใช่ ID หลักนะครับ เพราะว่าด้วยสถิติที่ rank สูงๆเนี่ย win rate ของ Lone Druid มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเลยกล่าวว่าลองมาดูใน rank ต่ำๆบ้างดีกว่าว่าคนจะสามารถรับมือฮีโร่ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งบอกกันตรงนี้เลยว่ารับมือไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็ตัวมันเก่งมากๆเลย แล้วก็ประสบการณ์ใน rank ประมาณ 5.9K 6K ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ก็ตัวมันก็ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ไม่ได้แบบแย่หรือว่าเล่นไม่ได้เลย แต่ rank สูงๆขึ้นไปนี่สูงๆนี่คือพวก top พันอะไรพวกนี้ที่ผมหมายถึงนะครับ top พัน top 2,000 3,000นะครับที่ win rate ไม่ค่อยดี แต่ว่าช่วงประมาณ 5-6K ก็ยังถือว่าเก่งเลยครับ ผมยังรับมือไม่ค่อยได้ คนในทีมก็ยังรับมือกันไม่ค่อยได้เลยครับ อยู่ทีมตัวเองอีกฝั่งก็รับมือกันไม่ค่อยได้นะ แต่มันไม่ได้เก่งเวอร์อะถ้าเทียบกับมันรันหรือว่ามาซี่อะโอเค เหลากันไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเล่นยังไงทำอะไรกันบ้างนะครับ ช่วงต้นเกมก็ซื้อตัว Circlet มา 3 อันเลย ชิ้นต่อไปที่เราจะซื้อก็จะเป็น Bracer นะครับ บูทแล้วก็คอนสายฟ้ามาฟาร์มนะ ของ stat ทุกอย่างที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็โยนใส่ให้ลูกเราไป อันไหนที่เราถือได้ 3 ชิ้น ชิ้นสำคัญสำคัญเราจะถือไว้ที่ตัวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวข้ามพาไปดูช็อตเดินๆกันหน่อยครับ ยืนคุม creep เก็บ creep ง่ายๆ deny deny ครับ อีกฝั่งเข้ามาแหลมถูกว่าใช้พลังที่แบบเรามี 3 ตัวรุมหัวหน้าอีกฝั่งเป็นไง เดี๋ยวพาไปดูเริ่มกันที่ช่วง lane phase ก่อนครับ lane phase ก็ค่อนข้างสบายเลยเพราะว่าถ้าหากเจอ support ห่วยๆเนี่ยมันก็สามารถ2ต่อ2ได้เพราะเรามีลูกหมี ถ้าเจอ support ที่แบบโอเคเล่นโอเคเนี่ยอย่างน้อยเรามี 3 คนครับ3รุม2ในเลนก็เลยสบายครับเอาลูกหมีเนี่ยคอย deny combo กับพลังโจมตีของเราได้นะครับเก็บ creep ง่าย แต่ที่ผมว่าสำคัญเลยก็คือว่าแม้ว่าจะเจอ support ห่วยๆเนี่ยมันก็เล่นได้เว้ยเพราะว่าผมเจอแม็กนัท sup 5ที่ไม่ปัก sentry ออก blink Harpoon ออกขี้ใหญ่อะช่วง lane phase อะผมยังสามารถอยู่สบายๆแล้วพอมีฮีโร่2ตัวนะ อีกฝั่งใกล้ตายไว้ก็เลยแบบ สักหน่อยดีกว่าเอาไล่ในป้อมนี่แหละไอ้เชี่ย ก็ตีติดรากมันครับเกือบจะฆ่าได้แต่รู้สึกว่าฝืนไปไม่ค่อยไหวแล้วครับก็เลยถอยก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้หมีโดนป้อมตีอยู่นะมันเก่งแหละแต่มันไม่ได้เก่งขนาดที่แบบจะได้ tier หนึ่งได้ง่ายๆนะถ้าอีกฝั่งเลือดน้อยตีติดรากก็มีโอกาสลุ้นได้อยู่เอาตัวหมีมาตีเคอร์เรตนิดหน่อยครับแล้วก็วนกลับมาตี โอเกอร์ต่อนะผมแบบอยากรู้ว่า damage เราจะไหวไหมนะตีไปรู้สึกเชียน่าจะสู้ไม่ได้วะก็เลยแบบถอยก่อนดีกว่านะอีกฝั่งเอาเช็คมาด้วยครับกดฮิวมาด้วยแต่ไม่เป็นไรครับเวลาที่เราวิ่งหนีก็ยังมีลูกหมีคอยเดินตามอยู่ครับอย่างน้อยถ้าแบบยืนใกล้ๆลูกหมีคอยได้ช่วยตีได้นะมีเพื่อนมา save ครับอย่างนี้ก็สบายไม่โดน stun ของเออร์เช็คครับ อ่ะผมเสกหมีมาใหม่ครับเอาหมีไปไล่ตีต่อ คิดสภาพครับหมีเลือด 1,700 อ่ะเราใช้งานจนคุ้มจนเลือดหมดเสกมาใหม่อีกฝั่งได้แต่นั่งมองตาปิบๆอ่ะเอาเฮียจะตายละเสกมาใหม่เลือดเต็มเฉย ทีนี้ก็ฆ่าไม่ได้แล้วดิ นี่คือความแสบครับคือแบบคนที่มันยืนเลนสู้กับ Lone Druid เนี่ยมันทรมานเลยตีหมีไปหรือว่าแบบเราใช้หมีไปแทงป้อมทำนู่นทำนี่จนคุ้มแล้ว มันเสกมาใหม่เลือดเต็ม โอเคจะเห็นว่าเลือดผมน้อยนะครับแต่ผมไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะเว้ยความรู้อีกอย่างหนึ่งของ Lone Druid ก็คือว่าเวลาที่ลูกหมีตีเนี่ยเขาก็จะได้เลือดเวลาที่เขาตีเนี่ยเขาจะส่งเลือดตรงนั้นดูดเลือดไปให้ลูกหมีทำให้ มันไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเท่าไหร่แค่แบบยืนให้ safe ไว้พยายามฟาร์ม creep โดยที่แบบให้ตัวเราเนี่ยได้เลือดคืนมาเรื่อยๆนะครับถ้าเลือดน้อยก็อย่าเล่นเสี่ยงง่ายๆแค่นั้นเลย ส่วน skill build เนี่ยก็อัพ1มาแค่2ขั้นครับช่วงแรกอัพ2ให้เต็มก่อนครับเดี๋ยวไปอัพ ulti แล้วก็ไปอัพ1ต่อได้นะครับ อย่าอัพหมีก่อนนะสำคัญที่2พาไปดูหนึ่งจุดแข็งของฮีโร่ตัวนี้ครับสามารถเอา tower ได้ตัวพ่อตัวลูกช่วยกันตีเนี่ยแป๊บเดียว tower พังแต่ว่าโซนนิดหน่อยครับหิว kill ก็เลยฆ่าก่อนแล้วก็โดน warp ซ้อน แล้วก็ความโง่อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูครับหลังจากที่โดน warp ซ้อนถูกป่ะผมกด ulti ครับแปลงร่างแล้วก็หวดหน้ากับไวเปอร์ เกือบจะฆ่าไวเปอร์ได้เว้ยในขณะที่แทงป้อมแล้วก็ tank damage จากตัวของไวเปอร์อยู่ด้วย เริ่มจะเห็นภาพอย่างความถึกและความขี้โกงของมัน เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยความถึกตัวนี้มันก็จะแสดงผลแบบหนักขึ้นอีกนะ พาไปดูช็อตจ่าย damage ช่วงต้นๆกันหน่อยนะครับก็ง่ายๆว่าตัวเราเนี่ยมันเก่งตีนะครับเอาลูกเหลืองไปแทงไปตีให้ติดรากแล้วตัวเองเนี่ยยืนตีฟรีๆถ้าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องแบบคุกวงในหรือฝั่งเข้ามาล้วงเนี่ยก็กด ulti แปลงร่างให้ตัวเองเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็ตีไวขึ้นด้วยนะครับ ถ้าไม่โดนแบบประชิดตัวเราก็ ตีไกลได้นะ ตอนนี้ก็ได้ค้อนสายฟ้าแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกอง creep อีกฝั่งด้วยเป็น creep Ancient นะตัวพ่อหมีเนี่ยก็ฟาร์ม Ancient ได้ค่อนข้างไวนะมีตัวลูกตัวพ่อช่วยกันตีแล้วตัวพ่อหมีเนี่ยมันตีเร็วเว้ยเพราะว่าของ stat ทุกอย่างที่เขาซื้อมาเนี่ยมันบวก stat เพิ่มเติมเพราะว่าตัวบิตี้อันใหม่อันนี้เนาะ ทำให้ฟาร์มไวครับดู map ให้ดีนะถ้าเห็นว่าอีกฝั่งไม่มีตัวที่สามารถฆ่าเราได้อยู่ในใกล้ๆเราเนี่ยเราก็ ฟาร์ม creep Ancient อีกฝั่งได้เลยนะ ถ้าดูจาก minimap เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าอีกฝั่งเนี่ยอยู่ด้านล่างกันเยอะเราอยู่ใกล้ tier 2ก็ มีทางเลือก2 choice นะคือว่าไปช่วยเพื่อนก็ได้หรือไม่จะเอา tower tier 2ก็ได้ก็ดีทำให้เปิดพื้นที่ให้เราเล่นง่ายนะครับอีกฝั่งไม่มี TP tier 2เนาะถ้าเราทำ tower ได้ ตอนนี้ผมก็เลือกเอา tower tier 2นะครับ misplay อย่างหนึ่งที่ผมว่าผมน่าจะพลาดไปก็คือว่าผมไม่กด ulti แปลงร่างเว้ยจริงๆถ้าจะเอา tower เนี่ยกด ulti แปลงร่างเลยให้ตัวพ่อหมีเนี่ยตีป้อมแรงขึ้นด้วย ก็จะสามารถเอา tower ได้ไวขึ้นนะครับ ก็เป็น misplay นะสำหรับใครที่ได้ยืนตี tower ฟรีก็ไม่ต้องงก ulti นะกดแปลงร่างแล้วตีได้เลยเนาะ ผมคิดว่าช่วงเวลาที่ตัวของ Lone Druid พร้อมจะเล่นค่อนข้างที่แบบเก่งแล้วนะครับก็ช่วงที่มีเกรฟเนี่ยเนาะใช้พ่อเนี่ยปาเก็บเนี่ยให้ลูกเนี่ยเข้าไปตีแล้วติดรากต่อนะจะได้ฆ่าคนได้นะก่อนมีเก็บเนี่ยก็จะฆ่าคนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่มี skill ไว้จับ คุณจะเห็นว่าหมีตัวเนี้ยยืนอยู่บนไฟครับ คุณคิดว่ามันเนี่ยสามารถยืนอยู่บนไฟได้กี่วินาที คุณลองนับเอาดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่ากี่วินาทีนะแต่ว่ามันสามารถยืนบนไฟสู้ไวเปอร์ LC ไฟจากโอเกอร์มาจายแล้ว skill หนึ่งจากจากกิโร่เพิ่มเติมได้อีกด้วยเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับเพราะว่ามีตัวของ Ring Master คอย save นะแล้วก็โชคดีเดินมาเจอ rune regen ทันทีที่ผมเห็น rune เนี่ยผมก็รู้เลยว่า ลุยต่อได้อีกแล้วว่ะ ถ้าหากความเก่งของฮีโร่ตัวนี้ยังไม่ทำให้คุณอยากจะเล่นมันเนี่ย ผมมีอย่างไว้อะเอามาขายอย่างหนึ่ง มันสามารถ solo Tormentor ได้ด้วยการกด ulti แล้วก็ใช้ลูกหมีเนี่ยช่วยตี อันนี้มีเพื่อนมาช่วยนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะสามารถโซโล่ได้เองเลยเอาเงินจากตัว Tormentor ได้ฟรีๆเลยแล้วก็เสริมให้ support เราเนี่ยมีกำลังใจด้วยนะ บอกไว้หน่อยแล้วกันนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่คุมฮีโร่หลายๆตัวไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องคุมหลายตัวเลยอ่ะคือเล่นแค่ตัวพ่อแล้วก็คุม2ตัวไปเลยกดให้มันตีพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวลูกเราก็ไปแทงให้ไปตีให้ติดรากให้ส่วนพ่อก็ยืนตีอยู่ข้างหลังนะครับไม่จำเป็นต้องซีเรียสเลยนะว่าแบบต้องคุมเก่งต้องเก่งนู่นนี่นั่นผมทำไม่ได้ครับแต่ถ้าคนที่คุมเก่งเนี่ยก็จะทำให้ตัวน่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าผมเห็นใน TI นะเว้ยว่า มีการออก BKB แล้วให้ลูกหมีถือไว้แล้วก็สลับ item ครับให้ตัวพ่อหมีกด BKB แล้วสลับออกนะแล้วก็ใส่ของตัว item ตีมาให้พ่อหมีต่อ ผู้เขาทำกันอย่างนั้นเลยใน TI อ่ะ แต่ว่าผมทำไม่ได้เว้ยผมแค่ใช้3ชิ้นโง่ๆนี่แหละ เอ็นบ้านศัตรู <laughs> เดี๋ยวพาไปดูช็อตที่ต้องแปลงร่างตั้งแต่ต้น fight กันบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะทน damage ของ Viper ไม่ไหวแล้วก็มี LC ที่อาจจะโดดมา duel ใส่เราแล้วก็ Earthshaker นะครับบางครั้งเราก็ต้อง ulti เลยแล้วก็เข้าไปหัวนะครับถ้าแบบมันไม่ safe เพียงพอสำหรับเราในการยืนตีระยะไกลนะครับไม่ต้องกลัวที่จะกด ulti ให้ไวนะครับกดไปแล้วไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้กดเลยนะครับแล้วก็ตาย เกือบลืม item ช่วง late game ของ Lone Druid เลยนะครับก็ถอดรองเท้าเนี่ยไปให้หมีซะแล้วก็ตอนนี้เราจะมีGleipnir ครับดาบ burn mana นะแล้วก็เป็น Butterfly ครับส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะอัปเกรดตัวของ burn mana นะเป็น Disperser นะสามารถกดให้ตัวเองล้าง buff แล้วก็วิ่งเร็วได้อันนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะไม่ถือ boots ไว้ ตัวของ Disperser เนี่ยจะเป็น boots แทนนะกดแล้วก็เหมือนได้ haste เลยวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ไล่หวดคนได้ล้าง buff หนีจากสถานการณ์แย่ๆได้เหมือนกันนะอันนี้แจ่มเลยต้องใช้คล่องนิดนึงนะ fight นี้ก็ฆ่าคนได้2คนนะครับทำให้ฝั่งเหลือแค่3คนถึงอีกฝั่งจะมี Aegis ก็เถอะอีกฝั่งก็จะสู้เราไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวให้ดูว่า เวลาที่เจ้าบ้านเนี่ยเอากันยังไงก็ ulti เลยนะครับแล้วก็ไถแป๊บเดียวง่ายๆตอนที่เราแปลงร่างเนี่ยเราจะตีบ้านแรงขึ้นนะ
Enemy's top tower has fallen.
อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น Shard นะครับ Shard เนี่ยจะทำให้ตัวคำรามของเราเนี่ยมันสามารถล้าง buff ได้ด้วยแล้วก็เพิ่ม attack speed move speed ให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็แจ่มเหมือนกัน ก็ถ้าเข้า scale late game แล้วก็ซื้อติดตัวไว้นะ เล่น Lone Druid ครับไม่ง่ายคิดอะไรไม่ออกกดแปลงร่างไปก่อนเลยให้ตัวเองตายยากครับแล้วก็ fight นี้ก็เป็น showcase ของ Disperser เลยนะครับว่าออกมาทำไมนะกดแล้วมันวิ่งไวแล้วอีกฝั่งหยุดเราไม่ได้ครับหนีจาก fight ที่แย่ๆได้ง่ายๆเลย ต่อเนื่องจาก fight เมื่อกี้ครับแทนที่เราจะกลับบ้านหรือว่าเพื่อนเราตายหมดมี creep ล่างนั้นอยู่เว้ย Lone Druid เนี่ยเป็นตัวที่ตีบ้านไวมากถ้าหากว่า creep ดันถึงหน้าบ้านในฝั่งเมื่อไหร่นะ เราสามารถ แอบแวะเข้าไป creep ตรงนั้นครับแล้วก็ดันบ้านได้ อีกฝั่งส่งจากกิโร่มากันครับเขาไม่รู้นะครับว่ามีเราอยู่ตรงนี้ด้วยฉะนั้นแล้วได้โบนัส2เด้งเลยคือ สามารถฆ่าจิโร่ได้แล้วก็เข้าเอา tower บังคับอีกฝั่งเนี่ย TP กลับมากันได้นะแม้ว่าฝั่งเราจะตาย3ตัวแต่ว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะคือดึงให้ฝั่งกลับมากันแล้วเราก็จะ ไม่ต้องเสีย tower เยอะนะ LC ไม่น่ารอดเดี๋ยวจับให้ รับมันติสวยเรียบร้อยเนี่ยดูดิ3ชิ้นแม่งตีอย่างนี้ item แค่3ชิ้นตีเหมือน item 6ชิ้นอะ เจอกับตัวของไวเปอร์ต้อง ulti เพื่อให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับแล้วเข้าไปคู่วงในได้ไม่ต้องกลัวตัวของ Echo แล้วก็ Duel นะ ตาย2แบบนี้คือจบแล้วเว้ยเพราะว่าพ่อหมีมันตีบ้านแรงอะ อ้าวได้อีก1ตัวกดจับขาเรียบร้อยเฮ้ยรอดเปล่าวะ ไม่ไหวไหมต้องอ้อมหน่อยครับอ้อมไม้ผาดติดอยู่ดี <laughs> เอ็กโคไม่เข้าดูดินี่คือเอ็กโคสแลม ยืนตีต่อนี่ตี ยังมีคำรามอยู่นะคำรามให้ฝั่งโอเค ไม่สามารถออก skill ได้นะครับกดเก็บเนียกด Disperser ให้ตัวเองวิ่งเร็วเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องเอา mega creep ไว้สำหรับ Lone Druid ดูมันตีบ้านนี่ ตีไม่ต้องสนใจ creep ด้วยเว้ยมี backdoor ตีคา backdoor แม่งเลยไม่ต้องรอ creep เข้ามาครับ เนี่ย ดู
The enemy's middle tower.
แต่ร่างหมีหมดแล้วก็จะเบาหน่อยนะ
Radiant structures are fortified.
อีกฝั่งกดกันก็ไม่ต้องไปแทงนะเว้ยเพราะว่าสีเลือดฟรีๆมันก็ไม่ดีอยู่แล้วใน Dota ทำให้เป็นนิสัยนะครับ ให้ลูกหมีตีต่อเสกกันใหม่เลยลูกหมีเลือดเต็มๆนะครับจะได้ ยืนตีได้ชิวๆเนาะเผื่ออีกฝั่งเกิดมาแล้วเคลียร์ลูกหมีเรานะ
The enemy's middle tower has fallen.
โอเคกลัว duel นะก็พยายามเดินหลบๆหน่อย โดนจริงด้วยครับแต่ว่า มีเพื่อนอยู่นะเราก็ตีแรงด้วย ไม่ได้ว่าจะฆ่า LC ได้นะตอนเล่นนะ โอเคก็ปิดไปแบบสบายๆนะเดี๋ยวพาไปดูสกอร์หลังจบเกมหน่อยแล้วกัน สกอร์คือแบบ damage มันแรงแรงแบบแรงจริงๆเลยแล้วก็ตีบ้านเก่งด้วยนะครับจะเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วเราเป็นคนตีบ้านทั้งนั้นเลยMVP ก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วนะครับจะเป็นใครไปได้อีกก็ต้องเป็นหมีตัวนี้แหละ ให้ดู rank ครับ rank Archon 3นะครับไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ damage ซัดไป 45,000 นะครับเยอะที่สุดในทีมเลยแล้วก็ damage tower คือคนเดียวเลยซัด 20,000 นะสบายๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Lone Druid ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่า rank ไม่สูงเนี่ยจะรับมือกันไม่ค่อยได้นะครับ rank ผมยังรับมือกันไม่ค่อยได้เลย 5.9K 6K ใช่แล้วเอาไปเล่นนะเล่นไม่ยากด้วยคือ ไม่ต้องฝึกคุมหลายตัวผมว่าคุมไม่ได้หลายตัวหรอกเน้นกด ulti โง่ๆนี่แหละเข้าไปไถหน้าศัตรูเลย เอาไปลองกันดูอัปเดตในช่องหน่อยกันครับว่าคือช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตคลิปนะครับแต่คิดว่ามี plan จะอัปเดตคือฮีโร่ที่เก่งที่สุดของแต่ละ position นะครับอย่างละตัวเลยแต่ว่าผมกลัวว่าจะมี patch ใหม่มาเว้ยเพราะ Act 4นะจะกำลังใกล้มาแล้วเดี๋ยวรอดูว่าฮีโร่ใหม่กับ Act 4ที่มาเนี่ยจะมาพร้อม patch ใหม่หรือเปล่านะถ้าไม่ได้มาพร้อม patch ใหม่เนี่ยก็จะเริ่มทำคลิปเพิ่มแล้วแต่ถ้า Act 4ยังไม่ออกเนี่ยทำคลิปค่อนข้างยากครับกลัวทำไปแล้วมันแบบ Act ใหม่มาแล้วมันไม่ได้ใช้ค่อนข้างจะมีสัญญาณว่า Act 4จะมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ยสามารถกด Act 4ได้แล้วนะเว้ยก่อนนั้นเนี่ยเมื่อเช้านะครับแต่ว่าโดนแก้ไปแล้วตอนนี้กดไม่ได้แล้วแต่ก่อนนั้นกดได้อยู่เว้ยเพิ่ง patch แก้ไป มีโอกาสที่ Act 4จะมาไวเนาะช่วงนี้ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเนาะรอให้ Act 4มาก่อนแล้วกันกลัวว่าจะมี patch มาด้วย